สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยปิดเย็นนะครับ การวิเคราะห์หุ้นไทยปิดเย็นนะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปเลย ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆๆๆนะครับ สวัสดีครับคุณวิรัญญานะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณได้81กับ41นะครับ คุณวิรัญญาถามว่าหวยรัฐบาลลงให้แล้วยัง หวยรัฐบาลเลขล่างลงให้แล้วนะครับเหลือแต่เลขบนคิดว่า เย็นๆนี้แหละเดี๋ยวจะลงไว้ให้นะครับหวยเลขบนรัฐบาลนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวจะหาเวลาก่อนครับ รัฐบาลล่างลงให้แล้วนะต้องเข้าไปค้นหาดูนะครับสวัสดีครับคุณวนิดานะครับสวัสดีครับเฮงๆนะครับวันนี้หุ้นไทยเดินดีอยู่เนาะ วันนี้หุ้นไทยเดินดีอยู่ก็ประมาณนี้ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปเลยวันนี้โชคดีกันอยู่เนาะมีเงินค่าน้ำมันรถกลับบ้านอยู่ <laughs> มีเงินค่าน้ำมันรถกลับบ้านมีเงินค่า กินค่าอะไรอยู่เนาะประมาณนี้เพราะว่ามันเดินดีพอสมควรแต่ก็บรรเทาไปว่างั้นเถอะนะอย่าไปคาดหวังอะไรมากเอามากๆนะครับให้มัน โชคมันจะมามันก็มาประมาณนี้แหละก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับรอบบ่าย ให้ 7 กับ 8 นะครับ ตัวกันคือ 6 นะ เน้นที่ 7 นะ จะมาไหมรอคุณสุชาตินะครับ รอคุณสุชาติมาก่อนนะ รอคุณสุชาติมาก่อน ผลอยู่ที่คุณสุชาติคุณสุชาติเป็นผู้ถือผลออกมา คล้ายๆกับผู้ถือสารถือสารถือจดหมายมาอ่าน คุณลำปางครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอให้แห้งๆอีกนะรอบบ่ายนะ อยากจะให้ได้ทั้งวันนะ เลย เดี๋ยวจะไปเช็คดูว่าพรุ่งนี้หุ้นไทยหยุดไหม วันที่30 30 31หุ้นไทยจะหยุดไหมพรุ่งนี้ ว่าจะแวะไปธนาคารไปถามดูเขาก็ ยังไม่มีเวลาเลยประมาณนี้เดี๋ยวรอผลบ่ายนะครับ6 7 8จะมาไหม เน้นที่7กับ8ตัวรองคือ6เดี๋ยวรอคุณสุชาตินะ ขอบพระคุณมากๆนะครับทักทายกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับประมาณนี้ หวยรัฐบาลลงให้แล้วนะครับล่างนะเหลือแต่บนเหลือแต่บนจะ ว่าจะทำให้สักกี่โมงดีบอกไม่ได้ก่อนหวยออกวันนี้แหละ พรุ่งนี้ จะได้ลงทุนกันประมาณนี้ จะทำบนนะคลิปต่อไปนะอันล่างไว้ก่อน เอาอันล่างลงไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอคุณสุชาติก่อนนะครับคุณสุชาติจะมาแจ้งให้ทราบ ว่า บ่ายจะออกอะไร ขอบพระคุณมากนะครับ ก็ท่านใดที่ได้เดินทางกลับบ้านนะครับก็ระมัดระวังเรื่องขับรถนะครับ เรื่องขับรถขับลาให้ระมัดระวังมากขึ้นหลายเท่าเลยเพราะว่า ทุกวันนี้เราระวังอยู่แต่คนอื่นนะ เขา ไม่ระวัง ประมาณนี้เราก็ต้องระมัดระวังตัวเราให้มากให้หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยง สิ่งที่มันจะมาหาเราในทางที่ไม่ดี อย่าไปใช้อารมณ์เหมือนกัน คุณวนิดา0250เหรอครับ โอ้แต้มเดียวเนาะ ให้678มา5 0250โอ้เสียดายจังเลย0250 0250ขอบพระคุณมากๆนะครับ คุณวนิดานะครับ0250ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับคุณสุชาติจะแวะมาไหมเดี๋ยวรอคุณสุชาติแป๊บหนึ่ง ครับ ทักทายกันเข้ามานะครับทักทายกันเข้ามาเยอะๆเลย กดถูกใจด้วย เราจะคิดคร่าวๆก่อนนะครับคิดไปก่อนนะ อ๋อ คุณลำไยนะครับคุณลำไยขอบพระคุณนะครับคุณลำไยที่ทักทายเข้ามา คุณสุชาติมาแล้วครับช่อง9 0250นะครับตลาดออก1260นะครับขอบพระคุณมากนะครับคุณสุชาติครับคุณลำไยคุณวนิดาแล้วก็คุณ ลำปางคุณวนิดาแล้วก็คุณวิรัญญานะครับขอบพระคุณมากๆทักทายกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะอ่านเดี๋ยวจะวิเคราะห์แป๊บหนึ่งนะครับ ได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับคุณสายลุงนะครับสวัสดีครับคุณสายลุงนะครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะไปเรื่อยๆเนาะ ครับครับ ครับครับครับ ไปพร้อมๆกันนะครับไปพร้อมๆกัน หุ้นไทยปิดเย็นนะครับหุ้นไทยปิดเย็นนะ หุ้นไทยปิดเย็นนะครับ หุ้นไทยปิดเย็นวันที่29นะครับวันที่29นะ เด่นเน้นบนกันล่างด้วยนะครับเด่นเน้นบนกันล่างด้วยนะครับ บนกันล่าง เด่นเน้นบนกันล่าง 9นะครับไม่ใช่9 <laughs> เอา0ทำไมไป0 0 1นะครับ เน้น1นะครับ1นะ เดี๋ยวเอาตัวใหญ่จะได้เห็นชัดๆกัน1นะครับเน้น1นะ0กับ1เน้น1นะครับ0คือตัวรองนะ1อะไร1 2 1 3 1 4 1 5ไล่ไปนะครับ1 6นะครับ รองคือ1 8 1 7นะครับรองนะ สำหรับ0ก็0 2 0 3 0 4 0 5นะครับถึง05นะ ถึง05นะครับ สำหรับตัวกันขาดทุน ก็คือ9นะครับ92 93 94 95นะครับ มันจะถึง95ดีกว่า แต่94 94ขอตัดออกนะ94ตัดออก ประมาณนี้ กันนะครับกัน9นะครับ ส่วนเลขเด่นเน้นบนนะครับ เด่นเน้นบนนะ บน เด่นเน้นบน 9 0 1 2 3นะครับ ขอเลือกที่9012นะครับบนนะอันนี้บนนะ ใครชอบก็จัดไปนะครับ ใครชอบก็จัดไป อันนี้เด่นเน้นบนนะครับเนี่ยเด่นเน้นบนนะ9012นะครับ ประมาณนี้จัดไปเลยอันนี้คือตัวกันขาดทุน ตัวกันขาดทุนคือ9อันนี้ตัวรองเนี่ย ตัวรอง อันนี้ตัวเด่นเนี่ย ครับจัดไปตามนี้เลย เด่นที่สุด เด่นนะครับ0กับ1นะเน้นที่1 1นี่นะครับอันนี้คือตัวรองนะ อันนี้คือตัวรอง0อันนี้คือตัวกันก่อนอื่นก่อนจะคิดอะไรให้เอาตัว กันไปพิจารณาก่อนนะก็คือ9นะชอบ9ไหมมีคนให้9ไหมชนกันไหมอะไรเงี้ยถ้าไม่มีเลยให้มามองที่1กับ0นะครับตรงๆเลยนะครับส่วนเลขอันนี้เลขบนของพี่น้องส่วนมากจะเป็นทางภาคใต้นะเล่นกันหรือภาคอื่นๆเขาจะเอาไปเล่นเฉพาะบนไปชนกันกับสูตรบนของใครก็ให้จัดเลยว่างั้นเถอะพูดง่ายๆ90123เนี่ยขอเลือกที่9012นะครับ สวัสดีครับคุณอัคคลิ ไม่ได้อ่านนานแล้วหายไปหลายวันนะ <laughs> ครับเดี๋ยวจะไปอ่านดูจดไว้อยู่นะขอบพระคุณนะครับที่แวะเข้ามาทักทายนะครับ จดไว้นานอยู่นะครับประมาณนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกคน capture หน้าจอไว้ตามนี้แหละ ประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน เจอแล้วนี่เขียนภาษาไทยไว้ อัคคลิมา คุณอัคคลิมานะครับขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาทักทาย จดเป็นภาษาไทยไว้แล้วคุณอัคคลิมาขอบพระคุณนะครับที่แวะเข้ามาทักทายนะ ตามนี้แหละจดเลยครับตามนี้นะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณมากๆจดทันนะจดไม่ทันเอามือพักวิดีโอไว้นะอันนี้คือตัวเน้นนะ0กับ1ฟันธงที่1นะครับจะมาไหมรอบเย็นสาธุสาธุสาธุขอให้เฮงๆทุกคนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้พบกันใหม่พรุ่งนี้จะมีหุ้นไทยหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวจะเช็คดูก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ประมาณนี้ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณครับ